เวลามันไม่เคยที่จะมัวรอใคร จะวิ่งเข้าหาทุกแสงไฟ ไม่กลัวที่จะฝัน baby it's alright so I will live my one life
วัยรุ่นใช้ชีวิตให้มันมัวแต่คิดอย่างเดียวไม่ได้อะไรเดี๋ยวก็หมดวันอยากจะปั่นอยากจะวิ่งอยากจะซิ่งอยากจะบิน Come on Let's have some fun จ้องคอมทั้งวัน ไม่เห็นจะมันไปดีกว่าถึงจะแก่ก่อนวัยชีวิตยังไม่ได้ใช้หน้าเบื่อบิงบิงโทรศัพท์ทิ้งไว้บ้านคืออะไรงง ชีวิตไม่ซีเรียสกับเพราะว่าพี่ปลง ตามหาความสุขไม่ว่าจะอยู่ไหนขึ้นเขาพอรอดูเต่าในทะเล กินกล้วยบนหลังคาก็เก๋วิ่งเล่นในป่ากบนอกกะลาบายบายทุกปัญหาไปสาวดาวหน้าแค่นี้นะ
เวลามันไม่เคยที่จะมัวรอใคร จะวิ่งเข้าหาทุกแสงไฟ ไม่กลัวที่จะฝัน baby it's alright so I will live my one life ชีวิตพรุ่งนี้มันจะเป็นอย่างไร ฉันก็จะทำตามหัวใจ ไม่มัวไปกังวลและไม่กลัวสิ่งใด So I will live my one life
บางทีก็อยากทำตัวเหมือนคนบ้า จริง ๆ ก็ไม่บ้าเท่าไหร่นะเหรอพูดจาไม่ต้องเป็นภาษาแบบว่า ล้มลุกคลุกคลานแต่ได้แท็ดไปบ้างโดนไม่เยอะแต่มันเจ็บไม่เยอะแต่ก็ช่างมันเถอะลุยเข้าไปเถอะเดี๋ยวก็เฟี้ยวเอง
เวลามันไม่เคยที่จะมัวรอใคร จะวิ่งเข้าหาทุกแสงไฟ ไม่กลัวที่จะฝัน baby it's alright so I will live my one life ชีวิตพรุ่งนี้มันจะเป็นอย่างไร ฉันก็จะทำตามหัวใจ ไม่มัวไปกังวลและไม่กลัวสิ่งใด So I will live my one life
ไม่อาจารย์อาจารย์ไม่มีอะไร อาจารย์แค่กดดันเล็กๆน้อยๆนะ เนี่ย เขาเรียกสามแป๊ก
กดดันไม่ค่อยได้ผลกัน ไม่ค่อยได้ผล นิ่งมากอ่ะ
ไหวไหมฮะ
ไหวไหวเรื่องอะไรคะ
ไหวแป๊กเมื่อกี้นะ
โอ้ยค่ะ ทุกวันนี้เครียดเลยก่อนเครียดทุกวันไม่ค่ะ
เอาพูดไม่ออกเลย
พี่จากจอมขวัญไม่เห็นหน้าน้องวันแสนจะเศร้าคิดเจ้าคิดถึงพี่หรือเปล่า เมื่อคราวพี่แรมร้างไกล
ไม่เคยคิดถึงใคร
โทษใจพี่ยังห่วงบางอ่อน
ไม่รู้ไม่อยากฟัง
ช่างพบแต่แง่งอน
ใครใช่มาไหววอน
จะงองอนรำไป
อย่าคิดมาห่วงใย
ไม่รักพี่ไม่มา
ก็ใครไปเชิญเล่ามาเขาช่างนำหน้าเหลือดี
จริงหรือ
จริงสิ
แน่นะ
อ๋อแน่สิ
อย่ายั่วนะ
ไม่ยั่วสิ
คนอวดดี
จะอวดดี
งั้นพี่ไป
จะไปแห่งใดหรือนี่
ก็อยากมาไล่เขาดี
ขึ้นไปดูสิแล้วไม่ต้องมา
เจ้ารักพี่ก็รู
เจ้าชู้ไม่สางซา
้ พี่รักแต่แก้วตา
อย่าหวานประจบเลย
พี่รักจนสุดเฉล
เอ่ยเสียจนเบื่อฟัง
ย เรามาลืมความหลังรักกันดังเก่านะเออ จริงหรือ
จริงสิ
แน่นะ
อ๋อแน่สิ
อย่ายั่วนะ
ไม่ยั่วสิ
คนอวดดี
จะอวดดี
งั้นพี่ไป
จะไปแห่งใดหรือนี่
ก็อยากมาไล่เขาดี
ขึ้นไปดูสิแล้วไม่ต้องมา
เจ้ารักพี่ก็รู
เจ้าชู้
้
ไม่สางซา
พี่รักแต่แก้วตา
อย่าหวานประจบเลย
พี่รักจนสุดเฉล
เอ่ยเสียจนเบื่อฟัง
ย เรามาลืมความหลังรักกันดังเก่านะเออ
เอาเย้ เอาดังๆดั
ง ดังดังอีกดังอีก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 เอ้า KIMYONG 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 ตบมือตบมือ โอเคครับเยี่ยมมากครับเยี่ยมมาก
สวัสดีค่ะพี่ตาภาเกิดดีนะคะพี่ออสค่ะศูนย์มาบตาพุธนะคะจังหวัดระยองค่ะแกนะคะ สวยใส ไร้ที่ติ ไม่ว่าคุณจะหลับหรือตื่น
ค่ะชื่อรุ่งทิวาพุ่มเกิดนะคะก็สโลแกนก็เอาที่ใช้และโดนกับตัวเองเลยนะคะสวยใสใช้แล้วหลงรัก KIMYONG ค่ะ
สวัสดีค่ะอรยานะคะชื่อเล่นชื่อชะเอมค่ะศูนย์กาญจนบุรีค่ะ คักขนาดไม่ใช้ KIMYONG ค่ะ
ชื่อนัทนิชาอนุพันธ์ชื่อเล่นออยค่ะเป็น center อยู่อำเภอแม่สอดจังหวัดตากภาคเหนือเจ้า สโลแกนก็คือ ไม่สวยไม่ใสไม่ใช่ KIMYONG ค่ะ
สวัสดีค่ะมุนีรดาศรีสารค่ะชื่อส้มค่ะสวยใสเมื่อใช้ KIMYONG ค่ะขอบคุณค่ะ
ก็ สวัสดีอย่างเป็นทางการนะคะนางสาวกันกรเกิดโภคาน้องบอลนะคะ ตำแหน่งผู้อำนวยการภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะคะ คักขนาดเมื่อใส่ KIMYONG เด้อจ้า
สุรธรรมวงเตียวตระกูลครับ โทนี่ครับ <laughs> สวยใสเป๊ะเวอร์ทุกกรณีโอเคครับ
พรธนานิยมไทยนะคะรับใช้อยู่ภาคตะวันออก
ใครอ่ะ
ไม่ค่ะ ก็ อะไรนะคะคัก
คักขนาดไม่ใช่ KIMYONG
จากนครสวรรค์ชื่อพักสุธา ชื่อเล่นชื่อตู่ค่ะ สโลแกนก็สวยใส แบบมั่นใจต้องกดไลค์ KIMYONG เลยค่ะ
ขอบคุณมากครับ
สัมภาษณ์หน่อย
ช่วยหน่อยได้ไหม
ช่วยหน่อยโอ้โห ห่อกลับไปเรียบร้อยแล้วเพราะมันอร่อยมากเลย
ทริปนี้ดีมากค่ะ
เป็นไงบ้างนะฮะ
ทริปนี้จัดได้ดีเยี่ยมมากค่ะ
ประทับใจตรงไหน
ประทับใจตรงอาหารอร่อยมากค่ะทิวทัศน์สวยงามค่ะ
โอ้โหกินโชว์หน่อยกินโชว์หน่อย อืม วิวดี เนาะอยู่กับ KIMYONG แล้วเป็นไงบ้างครับ
มีความสุขที่สุดในโลกเลยค่ะ
โอ้โห
อันนี้ครอบครัวหันษานะคะ
ไหนฮะไหนไหนไหน
นี่เลยครอบครัวหันษา
เป็นไงฮะอยู่กับ KIMYONG แล้ว รู้สึกไงบ้างรู้สึกไงบ้าง อ้วนขึ้นแน่ๆเพราะอะไร
กับข้าวเยอะ
กับข้าวเยอะแล้วอร่อยไหม อร่อยมาก
เพิ่งจะรู้ว่า
มาก
เพิ่งจะรู้ว่าเลือกบริษัทถูกมีทั้งกินมีทั้งเที่ยวมีทั้งได้ปฏิบัติ
มาก อะไรนะอะไรนะขออีกทีนึง
เพิ่งจะรู้ว่าชีวิตนี้เลือกบริษัทถูกค่ะได้ทั้งกินได้ทั้งเที่ยวได้ปฏิบัติธรรมได้ทำบุญค่ะ
โอ้โห โอ้โหเลิศมากตบมือให้หน่อยครับ กลุ่มนี้เป็นไงบ้างครับ
ทานไม่หมดเยอะมากเลย
ทานไม่หมด
นี่ยิ่งเฉพาะจานนี้ประทับใจมากเลยนี่นี่
ไหน จานนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ประทับใจมาก
ประทับใจจานหรือว่ายังไง
ประทับใจจาน
วันแรกรู้สึกไงกับทริปนี้บ้างฮะ
วันแรก
วันนี้วันนี้
วันนี้สนุกอบอุ่นอิ่ม อร่อย
แต่คืนนี้ยังอีกเที่ยงคืนนะครับไหวไหม
ต้องสู้
ต้องสู้ <laughs> โอเค ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ มาแล้วมาแล้วมาแล้วนะฮะ KIMYONG จิ๋ว
สัมภาษณ์ได้เลยค่ะ
เป็นไงบ้างคะ
อร่อยไหมลูก
อร่อยไหมลูก
สนุกแล้ว พูดสิคะ
พูดสิลูก
พูด
พูด
ตอบ
สิคะ
ไหมลูก
ตอบค่ะ
ออกทีวีนะคะ
เอาน้ำออกก่อนลูกเอาน้ำออก
สนุกนะอาหารอร่อยไหมครับ
อร่อยค่ะ
เป็นไงบ้างฮะ อาหารเจ
อาหารเจอร่อยมาก
ทานทานบ่อยไหมครับ
ทุกเทศกาลค่ะ
ทุกเทศกาล
ที่มีเทศกาลใน
เอ่อวันนี้เป็นไงครับประทับใจไหมครับ
ประทับใจค่ะ
ประทับใจตรงไหนเป็นพิเศษเอ่ย
เอ่อ ได้ไหว้พระ
ได้ไหว้พระ
ค่ะ ได้ได้เอ่ออยู่ในครอบครัว KIMYONG ที่ทุกคน
KIMYONG
ทุกคนเป็นพี่น้อง
ครับ
ค่ะ ที่ เอ่อ อะไรอ่ะ
เหมือนครอบครัว
เหมือนครอบครัวค่ะ
เออ
เป็นกันเองอะค่ะ
เป็นกันเองนะฮะ
กันเองค่ะ
เออเนาะ
ค่ะ
แล้วก็ได้ไหว้พระแบบ
ได้ไหว้พระร่วมกัน
แบบ แบบใหม่นะอาจารย์พาทำ
ค่ะ
<laughs> นะบ๊ายบายให้ KIMYONG หน่อยลูกบ๊ายบายด้วยให้คุณแม่เออบ๊ายบายบ๊ายบายนะฮะฝั่งนี้บ้างครับนะฮะคุณพี่ผู้ชายคุณพี่ผู้หญิงเป็นไงบ้างฮะวันนี้วันแรก ประทับใจเลยนะฮะประทับใจอะไรบ้างครับพี่ เหมือนมาฮันนีมูนอะไรนะฮะ
เหมือนมาฮันนีมูน
เหมือนฮันนีมูนรอบสอง คุณลูกไม่อยู่อ๋อ อ๋อนี่คนอื่นอ๋อนี่คุณคุณลูกของคุณแม่
แม่อยู่กับแม่เลย
เออตบมือแล้วบ๊ายบายให้กับ KIMYONG หน่อยครับขอบคุณครับ คุณหมอวันนี้เป็นไงบ้างครับ เยี่ยม ประทับใจตรงไหนบ้างฮะ
วันนี้เริ่มแรกตั้งแต่ไปที่วัดไหว้พระขอที่วัดตั้งแต่วัดแรกเลยเราไปก็จะมีการขอพรกันก็ได้จุดประทัด ประทับใจมากที่สุดคือตรงนั้นแล้วก็ถัดมานี่ก็ได้ ไปไหว้พระต่อแล้วก็ ตอนนี้ไปทานข้าวอาหารก็อิ่มอร่อยมาก
อร่อยมากอิ่มแป้มีความสุข คืนนี้
ถึงคอเลย
คืนนี้ยังอีกดึกนะครับไหวไหมฮะ ไหวฮะพรุ่งนี้ยังพรุ่งนี้ได้ดำน้ำด้วย มีชุดมาไหมฮะ
เตรียมมาพร้อมค่ะ
<laughs> โอเคนะฮะโบกมือให้กับ KIMYONG หน่อยครับโอเค นะฮะ
ทุกคนอยู่ในความมืด
สวัสดีครับเป็นไงบ้างฮะวันนี้
วันนี้เหรอคะวันนี้สนุกดี แล้วก็ได้เพื่อนร่วมงานใหม่ๆได้รู้จักกับเพื่อนร่วมงานได้ทำงานร่วมกันทำบุญด้วยกันมีความสุขมากเลยค่ะ
โอ้โหประทับใจทุกเรื่อง
ใช่ค่ะ
โดยเฉพาะอาหารเลยป่ะฮะ
อาหารนี่อยู่ในมุมมืดยิ่งอร่อยมาก
โอเคนะครับน่านะฮะผอ.ครับเป็นไงบ้างฮะวันนี้
วันนี้ก็สนุกดีครับสนุกดีได้ทำบุญ ได้ได้ร่วมกับเพื่อนๆแล้วก็พี่น้อง KIMYONG เราสนุกดีครับ
อ๋อประทับใจตรงไหนเป็นพิเศษไหมครับวันนี้
ก็คงจะมองไปถึงเรื่องของความประทับใจพิเศษก็น่าจะเรื่องที่ได้ได้ร่วมทำบุญกับพี่น้องนี่แหละครับหลักๆอาหารการกินเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว
โอ้โห ดูดีมากฮะโอเคนะปรบมือให้ KIMYONG แล้ว bye bye หน่อยโอเค โอเคครับ เดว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 สวัสดีครับ
ตัวนี้เรียบร้อย
เป็นไงบ้างฮะคุณพี่ผู้ชาย
ดีครับอิ่มแป้ง
อิ่มแป้เลย ได้มาพักผ่อนเนาะได้พักผ่อนอันนี้ศูนย์ศูนย์ที่สาขาไหนครับ พัทยาใต้ นะเป็นไงบ้างฮะกับทริปแรกของ KIMYONG
ดีครับ อิ่มน้ำสำราญ วันแรกก็ ท้อง ท้องป่องเลย
ประทับใจอะไรบ้างครับวันนี้
ใจ
อาหาร
อาหาร อร่อย
อร่อยนะฮะไปไหว้ไปไหว้พระ
ไหว้พระเยอะมาก
ไหว้พระเยอะมากนะฮะแต่แบบวิธีไหว้พระแบบรวยเร็ว นะ รวบรัดด้วย ได้วิชาใหม่ด้วย นะครับนะฮะวันนี้ก็โหลืมมองหมดไปเยอะเหมือนกัน
กำลังหิว
คำนี้ ประทับใจตรงไหน
ประทับใจเพื่อนๆทุกคนมารู้จักเนี่ยปกติจะคนอยู่บ้านไม่อะไรพอออกมาเจอเพื่อนปลื้มมาก
ปลื้มนะฮะ
คือเดี๋ยวอีกหน่อยพี่เขาจะพูดเก่งตามพี่เป็นคนคนพูดไม่เก่งเอาน้องคนนี้บ้าง
<laughs>
พี่ขนาดพี่อันบอกว่าพี่อันพูดไม่เก่ง
นะฮะอ้าว
เอาไม่เร็ว entertain เลยไม่เก่งเอาไป
อ๋อ นะฮะแล้ววันนี้ประทับใจอะไรเป็นพิเศษบ้างฮะทริปแรกเลยวันแรก
จับใจทุกคนเลยนะรู้สึกเขารักกันอะมีความรู้สึกเห็นแล้วโอ้โหปลื้มเพราะไม่เคยเจออย่างนี้ครั้งแรกที่มาแล้วเจอ
นะฮะ
แล้วประทับใจสินค้าด้วยเพราะลูกโอ้โหลูกทำเป้าทะลุเลย
เท่าไหร่ฮะไปเท่าไหร่
ก็คือเนี่ยชุดเล็กหมดเลยได้เท่าไหร่ก็หมดแล้ว
กี่วันนะครับกี่วัน
ได้สองสามวันเนี่ย
สองสามวันนี้ขาย
เอาหมดแดงวันไหนหมด
ใช่ center
อ๋อจังหวัดอะไรครับ ราชบุรีโอ้โหปรบมือให้หน่อยนะครับปรบมือให้หน่อยนิดเดียวเองโอ้โหเยี่ยมมาก นะฮะโอ้โหอ่านะคุณพี่ฮะวันนี้ประทับใจ ตรงไหนบ้างครับ
ประทับใจเหรอประทับใจก็คือตรงที่ว่าปกติจะไม่ยอมไปไหนเป็นเพราะว่าอย่างแรกคือจะมีปัญหาในเรื่องของการกินเพราะว่าพี่กินเจมาก่อนที่จะมาเจอกับที่นี่อีก
ครับ
เพราะฉะนั้นเวลาไปไหนพี่จะค่อนข้างจะมีปัญหาก็คือพี่ก็ไม่อยากที่จะหลุดอ่ะ
ครับ
แล้วก็อยากจะไปด้วยความที่ว่า ถ้าจะพูดกันตรงๆนะก็คือไปแล้วเราต้องได้บุญแต่สิ่งหนึ่งที่พี่เคย เคยอ่าจะคำว่า บอกกล่าวกับทางพระรัตนตรัยก็คือที่บ้านว่าถ้าอยากจะไปไหนก็ขอให้ได้ไปผู้ที่ร่วมบุญเหมือนกัน
อ๋อ
แล้วก็ได้ทำในเวลาไปเที่ยวไหนก็ขอให้ได้ไปเที่ยวด้วยแล้วก็ได้บุญด้วย
โอ้โห
นี่คือความรู้สึกที่ว่าประทับใจมันประทับใจว่าเป็นอย่างที่เราอธิษฐานตรงนั้นจริงๆ
ครับโอ้โหเหมือนได้มาทิปบุญเลยนะฮะได้เงินด้วยด้วยได้พระได้รวยด้วยนะฮะ นะฮะผอ.เป็นไงบ้างครับวันนี้
โอ้ happy มากเลยผอ.เพราะว่าเนี่ยค่ะหน่วยหน่วยรบของเราเลย
หน่วยรบของเรา
ใช่ไหมคะภาคตะวัน
ทีมประสิทธิภาพ
แน่นอนเลยเดือนหน้า
เท่าไหร่ฮะ
พุ่งกระฉูด
โอเค นะฮะผอ.ฮะพื้นที่วันนี้กระชับดีไหมครับ
กระชับ
กระชับ กระชับพื้นที่แบบว่าเราลบเราลบได้สำเร็จ
อ่าของพี่เหรอ
ครับ
รู้สึกว่าพอมีเพื่อนมาพลังมันเยอะ
น่ะ
คนเข้ามาเยอะ
ครับ
จากคนเยอะ รู้สึกโมบายจะเกิดขึ้นเยอะ
โอเค ได้พลังบวก
แต่เพราะว่า center อย่าถามนะว่าเป็นของใคร
ครับ
แต่โมนี่ให้หมดเลย
โอ้โห ปรบมือให้ KIMYONG หน่อยครับเย้ขอบคุณครับ
วันดีไกลฤทธิ์ครับ
คุณวันดีมาไหมครับคุณวันดี
ขอเสียงปรบมือด้วยครับ
อ่า นะครับ ผมมือให้แม่อีกครั้งหนึ่งครับ สุดยอดมากนะครับ
ขอเสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่งครับ
ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
คน อายุหกสิบนะครับ พวกเราเนี่ยอายเลยนะฮะทำงาน
เล่น iPad
เกษียณแล้วไม่ยอมเกษียณฮะ เพราะฉะนั้น
ถือไม่ไหวฝากถือได้นะคะ
เรายังไม่ถึงหกสิบเนี่ย ต้องดูคุณแม่วันดีเป็นตัวอย่างนะครับ
โอเคค่ะเดี๋ยวยืนรอตรงนี้แป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวถ่ายรูปร่วมกันค่ะ
อ่านะครับ ตอนนี้รถจอดอยู่ที่บริษัทแล้วนะครับ
ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ
ขอเสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่งครับ
ได้รับไปแล้วนะคะกับคุณกันกรเกิดโภคานะคะได้รับในส่วนของรถยนต์ฮุนไดอันต้าเหมามืออันต้าใหม่นะคะมูลค่าหนึ่งล้านสอง
กลับไปนี่นะครับเราก็จะมีพิธีส่งมอบรถนะครับ ส่งมอบรถให้กับคุณกันกรนะฮะ
สองแสนบาท
แสนบาทค่ะ